ดินสอกดหรือ mechanical pencil นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ถูกคิดค้นมาประมาณทศวรรษที่ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ประมาณนั้นนะครับ โดยชาติแรกที่คิดค้นดินสอกดขึ้นมาน่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับ ปัจจุบันเองก็มีแบรนด์ดินสอกดออกมาเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์จากฝั่งยุโรป อย่างเช่น Staedtler Faber-Castell หรือจะเป็น Pentel นะครับ Uni แม้กระทั่งแบรนด์ที่จะมารีวิววันนี้ก็คือ Ohto นะครับ จากฝั่งญี่ปุ่น Tombow อะไรพวกเนี้ยนะครับ O H T O Ohto หรือว่า Ohto Ohto นะครับ ก็เป็นแบรนด์ดินสอกดที่ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะไม่คุ้นเคยนักกับชื่อแบรนด์นี้นะครับ สี่ด้ามสี่เล่มนี้นะครับ เป็นดินสอกด mechanical pencil ก็คือเป็นกดตูดแล้วไส้ออกมานะครับ ขนาดต่างๆกันแต่เป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมด ส่วนราคาแต่ละเล่มกี่บาท ลิงก์ซื้อที่ไหนนะครับ ผมจะให้ไว้ใต้คลิปที่ description และ pin comment อีกครั้งหนึ่งเผื่อว่าดูรีวิวนี้แล้วอยากจะซื้อมาใช้กันนะครับ รู้สึกว่ามันดีน่าใช้จังเลย เรามาดูรีวิวกันเลยนะครับผม แน่นอนนะครับ ดินสอกดก็จะเป็นดินสอที่มีไส้ขนาดเล็กกว่าดินสอธรรมดา จุดเด่นคือมันไม่ต้องเหลานะครับ ไส้หักไส้หมดเปลี่ยนไส้เลย อยากได้สีเข้มไส้อ่อนก็เปลี่ยนไส้ได้ตามต้องการ พกพาสะดวกนะครับ แล้วก็ใช้งานได้ยืดหยุ่นมากกว่าดินสอไม้ธรรมดานะครับ แต่ราคาก็สูงกว่าด้วย แล้วอาจจะมีข้อจำกัดและการออกแบบที่ต่างๆกันไป เราลองมาชั่งน้ำหนักเจ้าดินสอสี่ด้ามนี้ จริงๆมันอาจจะมีมากกว่านี้ แต่ผมซื้อมาไม่ครบนะครับ ตัวนี้เป็น สิบเอ็ด สิบสอง นะ โดยประมาณนะครับ ตัวนี้ สิบเอ็ด สิบสอง ประมาณนั้นแหละนะครับ ไม่เกินกว่านั้น สิบเอ็ด สิบสอง เหมือนกัน แล้วก็ สิบเอ็ด สิบสอง เหมือนกันนะครับ ถามว่าผมจะชั่งทำส้นตีนอะไรนะ ทำแปะอะไรนะครับ ที่ต้องชั่งให้ดูเพราะว่าบางตัวมันเป็นรุ่นที่ไส้โตนะครับ ไส้โตไส้ใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้ากราไฟต์หรือว่าไส้ของดินสอใหญ่ น้ำหนักก็น่าจะใหญ่หนักไปด้วยเนาะ เพราะว่าท่อนำก็ต้องใหญ่ แกนข้างในใหญ่นะครับ แล้วไส้ก็ใหญ่ไปด้วย ตัวดินสอก็จะเป็นวัสดุอลูมิเนียมนะครับ คือใช้อลูมิเนียมผลิตส่วนที่เป็น grip section ตรงนี้ ส่วนตัว body ด้ามเนี่ยก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับ ซึ่งหลากหลายแบรนด์อย่างเช่น Pentel นะครับ Staedtler หรือว่าอื่นๆเองก็ตามเนี่ยเขามักจะใช้ grip ที่เป็นโลหะ แล้วก็ด้ามเป็นเรซินพลาสติก แต่ Ohto หรือ Ohto เนี่ยนะครับเขาใช้ด้ามที่เป็นโลหะทั้งหมดนะครับ แต่ยังคงน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา และผมเคยรีวิวแบรนด์นี้แต่รุ่นอื่นไปแล้วในช่องนะครับ ค่อนข้างที่จะถี่ประมาณหนึ่งเลย เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเจ้าสี่ด้ามนี้นะครับ เขาจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องมาดูกันที่ตัวหัวดินสอก่อนนะครับ ซึ่งผมจะขยายภาพให้ดู พี่ๆเพื่อนๆจะเห็นว่าหัวดินสอหรือว่า lead guide นะครับ lead pipe เนี่ยเขาจะมีขนาดความใหญ่ต่างกันอยู่นะครับ จะเห็นว่าเล็กใหญ่แล้วก็ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากแล้วก็ใหญ่ใหญ่สุดเลยนะครับ ซึ่งแต่ละด้ามเนี่ยเขาจะมีขนาดของไส้ต่างกันนะครับ ผมจะเรียงตั้งแต่เล็กสุดไปถึงจนถึงใหญ่สุดเลย โดยไล่จากเล็กสุดอยู่ข้างบน ใหญ่สุดจากที่ผมรีวิวก็อยู่ข้างล่างนะครับ และ มันยังมีอีกขนาดหนึ่งซึ่งผมไม่ได้ซื้อมานะ มันหมดนะครับ อันนั้นคือ ศูนย์จุดห้า แล้วลองดูหัวดูนะครับ ตัวนี้คือ ศูนย์จุดสาม มม ศูนย์จุดสี่ มม ศูนย์จุดเจ็ด และ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ขาด ศูนย์จุดห้า แล้วก็ ศูนย์จุดสอง ผมไม่มีนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับดินสอกดไส้ ศูนย์สี่ เนาะ เพราะว่าหาไส้ยาก และบางคนยังไม่ทราบเลยด้วยซ้ำนะครับว่าดินสอกดมันมี ศูนย์จุดสี่ ด้วยเหรอวะ ส่วนใหญ่จะเห็น ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ มีเล็กสุดก็คือ ศูนย์จุดสอง นะครับในโลก แล้วมา ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง จะเป็น Pentel อะทำนะครับ Pentel Orange ทำ แล้วก็ยี่ห้ออื่นผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะมีเล็กสุดเท่าที่ผมหาได้คือ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ นี้หายากมากนะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ไม่ได้ซื้อหมด ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเก้า นะครับผม Lead Guide หรือว่า Lead Pipe ก็จะมีขนาดรูที่ต่างกัน ตัวของ Lead Guide หรือ Lead Pipe เนี่ยยืดออกมาประมาณ สามถึงสี่ มิลลิเมตรนะครับทำให้ขีดเส้นง่าย ในกรณีที่บางทีเราต้องการจะใช้งานในลักษณะนี้นะครับผม แบบนี้ มันก็จะไม่บังไม้บรรทัดนะครับ หรือว่าอยู่ในรูแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้ขีดเขียนได้ง่ายขึ้น ถ้าหัวมันสั้นๆเนี่ยเวลาขีดมันจะขีดยากนะครับ แล้วก็ความแม่นยำก็จะน้อย ส่วน Lead Pipe หรือว่า Lead Guide เนี่ยนะครับ จะช่วยให้ขีดทำงานได้ง่ายขึ้นด้วย แม่นยำขึ้น แล้วก็ช่วยประคองไส้ให้ไม่โยกนะครับ แล้วก็มีความนิ่ง มีเสถียรภาพในการเขียนขีดนะครับ ดินสอพวกนี้เกิดเป็นดินสอที่มีความแม่นยำสูง ซึ่งสไตล์การออกแบบของดินสอทั้ง สี่ ด้ามนี้ก็คือ drafting pencil หรือว่า graph pencil นะครับ ดินสอสำหรับเขียนแบบร่างแบบนั่นเองนะ มันมีความแม่นยำ หัวจะเป็นโลหะนะครับทำโครมมา ซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นสเตนเลสหรือเป็นทองเหลืองทำโครมมานะครับ ก็ให้ความลื่นไหลแล้วก็รู้สึกพรีเมียม Grip section บริเวณที่เป็นลายกันลื่นตรงนี้จะเป็นอลูมิเนียมหรืออลูมิเนียมนะครับ แล้วก็จะมีการทำร่องบากเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าจัตุรัสนะครับ กระจายอยู่ทั่วเลย ซึ่ง grip ตรงนี้จับถนัดมากเลยนะครับ กลมๆ บริเวณปลายจะมีการฝังยางมาด้วยนะครับ ซึ่งบางด้ามเนี่ยผมได้มาคือมันแตกแล้วนะครับ มันโทรมถ้าลองซูมดูจริงๆนะ ผมจะขยายภาพ โดยเฉพาะเจ้าตัวนี้คือมันพังแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังใช้งานได้นะลองสังเกตดูว่ายางมันจะแตกกรอบนะครับ เพราะว่ามันเก่า เป็นสต็อกเก่านะครับ จริงๆหลุดออกไปเลยก็ไม่ได้มีประเด็นนะ เพราะว่าผมไม่ซีเรียสนะครับ ลอกออกเลยได้เลยเนาะ เนี่ย มันก็เก่าไปแล้วนะครับ เออ แต่เขาออกแบบมาให้ดูเต็มแล้วก็ดูแบบสวยอะนะ ไม่มีก็ได้นะ ไม่เป็นไรทิ้งไปเลยก็ได้ ไม่เอา ผมไม่ได้ต้องการจะเก็บมันไว้นะครับ ตอนแกะแพ็กเกจมามันก็พังแล้วนะครับ ก็แกะออกก็ไม่ได้ดูต่างอะไร แค่มันไม่มีสีดำแบบที่มันควรจะเป็นแค่นั้นเองนะครับ แต่ตัวพวกนี้มันก็ร้าวหมดแล้วนะ สังเกตดูเห็นไหม เดี๋ยวใช้ไปก็หลุดหมดนะครับ นี่เป็นจุดด้อยของวัสดุที่เป็นยาง แล้วก็ที่สามารถจะ delaminate นะครับ debonding ตัวเองได้ แล้วก็ลายกันลื่นเนี่ย หลายหลายคนจะเข้าใจว่ามันเป็นลายที่ตรงนะ แต่ถ้าลองสังเกตดูดีๆ เราจะเห็นว่าเขาจะมีการบากแล้วเป็น spiral นะครับ ตามเส้นไปมันจะลงมาแถวที่สองแถวที่สาม เห็นขอบตรงนี้ไหม ก็แสดงว่าลายเนี่ยมันไม่ได้อยู่ขนานกันกับตัวหัวท้ายจริงๆนะ มันจะเป็นเกลียว แต่มันเป็นเกลียวที่ค่อยๆขยับแยกออกจากกันนะครับ ซึ่ง grip ได้ดีมากๆเลย ส่วน body หรือตัวท่อด้ามนะครับจะเป็นผิวเรียบกลมนะครับพร้อมกับ mark ชื่อรุ่นคือ Pro Mecha นะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ก็เป็นขนาดไส้ แล้วก็จะมีรหัสรุ่นก็คือ เอส พี ก็คือ Super Pro Mecha นะครับเออโทษทีเอ่อ Standard Pro Mecha หรือว่า เอส พี อ่ะนะ เอาเป็นว่า เอส พี ขีด ห้าศูนย์เจ็ด พี นะครับ ถ้าเป็น ศูนย์จุดห้า ก็เป็นขีด ห้าศูนย์ห้า อันนี้ ห้าศูนย์เก้า นะครับ ก็เป็นไส้ เก้า มิล ตัวนี้เป็น เอ่อ ไม่ใช่ เก้า มิล ศูนย์จุดเก้า อันนี้ ห้าศูนย์สี่ ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ แล้วก็ ห้าศูนย์สาม สีก็จะเป็นสีแทนขนาดของไส้นะครับ ก็คือเหลืองจะเป็น ศูนย์สาม เขียว ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า น่าจะเป็นสีดำหรือเทาไม่รู้นะครับ แล้วก็ ศูนย์เก้า ก็เป็นสีน้ำตาล ศูนย์เจ็ด เป็นสีฟ้าหรือน้ำเงิน ส่วนด้านข้างก็จะมีรหัสบาร์โค้ดนะครับ ระบุเลยว่าเล่มนี้เป็นขนาดอะไรนะครับ ผลิตในญี่ปุ่นโดยบริษัท Ohto นะครับ คลิปเป็นคลิปสเตนเลสหรือเป็นคลิปโลหะโครมมานะครับ ก็เหน็บได้ง่ายดี แล้วก็ท้ายจะมี indicate บอกอีกนะครับว่า เป็นไส้ขนาดอะไรนะครับ เมื่อเราเสียบเข้าไปในกระปุกเก็บนะครับ เราหงายขึ้นอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นเลยจากข้างบนว่า อ๋อ ไอตัวเนี้ยมันเป็นไส้อะไร เราก็หยิบขึ้นมา น่าเสียดายอย่างหนึ่งตรงที่ว่ารุ่นนี้นะครับเขาตัด lead indicator ออก ก็คือเป็นเกรดนะครับ lead grade ก็คือเป็นตัวที่ปรับบอกว่าเราใส่ไส้ความเข้มความแข็งเท่าไหร่ อย่างเช่น ผมใส่ เอช บี ไว้ ผมมีไอ้ศูนย์เจ็ดเนี่ยมีอยู่ประมาณ สาม เล่มสมมตินะครับ ผมเสียบไว้ในกระป๋อง มันก็เป็น ศูนย์เจ็ด หมดเลย สาม เล่ม แต่ผมใส่ไส้ความเข้มเท่าไหร่ไว้ล่ะ บางเล่มเป็นเอ่อ สอง บี บางเล่มเป็น เอช บี บางเล่มเป็น สอง เอช แบบเนี้ย ซึ่งความเข้มความแข็งก็จะต่างกันค่อนข้างเยอะ แล้วก็หัวดินสอก็เรียวยาวแบบนี้นะครับ การเติมไส้ก็ดึงจุกตรงท้ายออก ซึ่งเป็นปลอกโลหะนะครับ อันนี้ดึงยางลบออกนะครับ แล้วมีตัวลวดสำหรับเคลียร์หัวตันด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ไส้ใหม่กลับเข้าไป ซึ่งอันนี้ก็โหลดมา สอง อัน แต่หักไปอันนึงแล้วนะครับ ก็น่าจะเกิดจากการขนส่งแหละนะครับ ก็ใช้งานก็ปิดตัวจุกหรือว่าตัวเคลียร์ไส้ ซึ่งอันนี้ดีนะครับ ให้ตัวเคลียร์ไส้มาด้วย ผมชอบเลยนะ เพราะว่ามันจะแก้ไขปัญหาไส้หักคาหัว เวลาตกกระแทกหรือว่าเวลาใช้งานได้ดีนะครับ ส่วนการใช้งานก็เพียงแต่คลิก ไส้ก็จะ advance ออกมานะครับ คลิกหนึ่งก็จะออกมาเรื่อยๆ การ service ก็คือหมุนบริเวณหัวตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ดึงอาจจะเคลียร์ปลอกตรงนี้นะครับ เวลาเรากดเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีส่วนที่ยื่นออกมานะครับ แล้วก็ปลอกตรงนี้จะลดต่ำลงเนี่ยจะเป็นตัวล็อกไส้ไม่ให้ขยับไปหน้าไปหลัง ปลอกนี้ดันขึ้นมามันก็จะล็อกนะครับ แล้วเวลาเราหดมันก็จะล็อกอยู่ การทำงานคือไอ้หัวนี้แหละจะเป็นตัวเบรกนะครับ ไม่ให้ปลอกทองเหลืองมันยืดออกไปข้างหน้ามากนัก ซึ่งถ้าผมเอานิ้วดักไว้ มันก็จะเป็นแบบ piston นะครับ ทำให้ ปลายของไส้ยืดออกมาได้นะครับ ตามที่เราคลิกเห็นไหม ง่ายๆแค่นี้ แกนข้างในเป็นทองเหลืองนะครับ ก็ทำให้มีน้ำหนักค่อนข้างที่จะ หนักไปทางด้านหน้าเล็กน้อยนะครับ แล้วเมื่อลอง weight ของ balance ดูเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะอยู่บริเวณกึ่งกลางนะครับ แต่ว่าค่อนไปทางหัวไม่มาก ไม่เหมือนกับ Promecha หรือ Super Promecha รุ่นก่อนๆที่ผมเคยรีวิวนะครับ ก็เป็นดินสอกดที่ เรียบง่ายนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ไปดูกันใต้คลิปเองนะครับ อลูมิเนียมโลหะทั้งดุ้นเลยนะครับ ทั้งหมดเลยนะที่เห็น ตั้งแต่หัวยัน grip ยันท้ายด้ามเลยนะครับ ถือว่าเป็น ดินสอกดที่วัสดุดีมากนะครับ แล้วก็ งานผลิตดีด้วยนะครับ แบรนด์แม้ว่าจะไม่ดังโด่งดังระเบิดระเบ้อมากในวงการเครื่องเขียนเองเขาก็เป็นที่รู้จักอยู่ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าทั่วๆไปที่คนที่ไม่ได้ชื่นชอบดินสอกด หรือว่าไม่ได้ตามวงการเครื่องเขียนมากนักเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยแล้วก็ไม่ชินกับแบรนด์นี้เท่าไหร่ แต่บอกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพดีจากญี่ปุ่นอีกแบรนด์หนึ่ง ท้ายคลิปผมจะมาแนะนำตัวอื่นนะครับที่ผมมีอยู่อันนี้เป็น Multi Pen รีวิวไปแล้วนะครับ ไปดูแยกได้เลย เลิกผลิตแล้วด้วยนะตัวนี้เวอร์ชันใหม่จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ดินสอกดแบบเป็นด้ามไม้นะครับรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ เอ เอส พี สองห้าศูนย์ เอ็น ดินสอกดนะเนี่ยแต่ว่าเป็นไม้จริงนะครับก็ตูดเป็นเหล็ก มันจะมีรุ่นที่ตูดเป็นยางลบด้วย Super Pro Mecha นะครับตัวนี้วัสดุดีกว่าพวกนี้อีกนะครับหนักหนักมากเลยนะ ยี่สิบเจ็ด กรัมรู้สึกอันนี้ นะครับมีระบบปรับไส้ว่าจะเอายาวแค่ไหนมียางกันลื่นตรงด้าม grip ก็ดีดีกว่าหมดเลยนะตรงนี้แต่แพงนะแล้วผมซื้อมาน่าจะ ห้า ปีที่แล้วนะครับมีเลดเกรดบอกแล้วก็เป็น Super Pro Mecha ก็เป็น Super Pro อันนี้เป็น Pro Mecha อันนี้เป็น Super ยิ่งกว่า แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่มาแทน Super Pro Mecha นะครับชื่อรุ่นคือ เอ็ม เอส ศูนย์ หนึ่ง มีหลายสีออกมาแต่ผมซื้อมาแค่สีเงินกับสีดำนะครับมันมีแดงมีน้ำเงินด้วย ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวค่อย นำมารีวิวให้ดูนะครับก็คือเหมือนตัวเนี้ยออกมาแทนในพวกนี้นะครับไม่รู้ออกมาแทนไหมแต่มันเหมือนกันมากนะครับ ฟีเจอร์หัวเงาอันนี้ อันนี้หัวด้านๆนะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับของดี เกรดพรีเมียม แต่ว่าราคาถูกกว่า สอง รุ่นนี้เยอะนะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้านะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชม ย้อนหลังรีวิวดูใน playlist ได้นะครับ บ๊ายบายนะครับ HEBI RAIDEN out.